สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมดร.บุญยงค์จันแสงหัวหน้าพรรคประชาไทย วันนี้พรรคประชาไทยเรามี เรื่องประชาสัมพันธ์ให้แจ้งข่าวกับสมาชิกพรรคประชาไทยและก็พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพครับ เนื่องจากว่าเดือนนี้ในภายในเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนแห่งการที่พรรคการเมืองทุกพรรคก็จะต้องมีการ ประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1/2567 แทบทุกพรรคนะครับวันนี้พรรคประชาไทยก็มาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกพรรคพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าพรรคประชาไทยเรามีกำหนดการที่จะประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 1/2567 ในวันที่ 28 เมษายน 2567 ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเราหวังว่าในการประชุมครั้งนี้คงจะผ่านราบรื่นไปด้วยดีและก็เรามีไฮไลท์ที่สำคัญนะครับว่าเรามีการในวาระในเรื่องของการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรค ประชาไทยเพิ่มเติม ซึ่งก็จะมีอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากหลายพรรคการเมืองนะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เข้าสู่อุดมการณ์ร่วมกับพรรคประชาไทยในการที่จะขับเคลื่อนพรรคประชาไทยให้เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์และเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนเป็นพรรคที่เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้ในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปที่จะถึงในโอกาสต่อไปนี้ก็หวังว่าไฮไลท์ในการประชุมครั้งนี้คงจะมีสิ่งดีๆเข้ามาก็ฝากพี่น้องประชาชนครับเป็นกำลังใจให้กับพรรคประชาไทยด้วยนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ